พี่นาค3ฉายแสงตอบรับกระแสความขลัง ความปัง ที่ใครได้ดูก็บอกว่าสุดจริง
โอ้โห ภาคนี้นี่คือบอกว่าเรียกได้ว่าคูณ3นะฮะ
สุดยอดผมบอกว่าเป็นไตรภาคที่สุดยอดเลยครับ
คือภาคก่อนว่าสนุกแล้วภาคนี้สนุกกว่า
พี่นาค3เนี่ยเป็นภาคที่มีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามที่สุด มีการสร้างเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นกว่าครั้งที่ผ่านมา
จนสร้างปรากฏการณ์ขึ้นอันดับหนึ่งกวาดรายได้อันดับหนึ่งเมื่อเขาฉายอีกครั้ง และยิ่งกลายเป็นกระแสทั้งในเทรนด์ทวิตสะดุ้งทุกโซเชียล พุ่งแรงกว่าทุกภาค ที่สุดของความเฮี้ยน
โหดมากกว่าเดิม
เฮี้ยนสุดๆ โอ้โห มันน่ากลัว โอ้ยน่ากลัวจริงๆอ่ะ
ที่สุดของความฮา
ตลกแบบนั่งหัวเราะทั้งโรงเลยไม่รู้ดูหนังผีหรือหนังตลก
คือทุกคนนักแสดงทุกคนเหมือนรับมุกกันแบบว่าส่งมุกกันแบบตลกมากค่ะ แล้วซีมันก็แบบไม่อยากจะเชื่อว่าโหยูทูบเบอร์จะมาเล่นได้ขนาดนี้ค่ะ
ปฐมบทแห่งตำนานความอาฆาต
สวยมากทำเหมือนจริงมาก ไม่คิดว่าภาคนี้แบบจะทำจัดเต็มขนาดนี้
เอฟเฟกต์แต่งผีแต่งอะไรคือเลิศคือแต่งเกล็ดแต่งอะไรก็คือเป็นงูเป็นนาคเป็นอะไรกันเลยนะตรงนี้เลิศเลิศเลิศ
พี่นาค3
กำไรอะค่ะที่มันเอามาแบบอันนี้พูดได้ไหม
ผมชอบซีนที่มีนกับอีกคนหนึ่งครับที่เขาเข้ามาสมทบอะครับผม
spoil หรือเปล่า spoil หรือเปล่า spoil หรือเปล่า
วันนี้ในโรงภาพยนตร์